แผ่นพื้น
มาแล้วนะฮะสำหรับโคนามิ
ของการออกแบบ
เกม eFootball นะ
พื้นที่
อัปเดตเข้ามานะครับเป็น
เขาบอกว่า
Epic ของ Arsenal เอฟซีวันนี้มี
ทำให้รับน้ำหนักได้มากขึ้น นะเป็นฟังก์ชันเลยนะ
แจ็ควิลเชียร์ เดวิดซีเมน แล้วก็เปอร์ตีนะฮะ
พอทำโค้งแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
มีอัปเดตอะไรบ้างครับวันนี้
ดู
โอ้
การ
ได้
สะพาน
Arsenal เอฟ ซี เปิดฟรี
ทำให้รับน้ำหนักได้มากขึ้น
แล้วก็ Victory ของแชมป์บาร์เซโลนา
ศาลฎีกาบอกว่า
อัปเดตเข้ามา
การปรับปรุงแผ่นคอนกรีตต่างๆมีวัตถุประสงค์
อ่า ได้รับฟรีสามไอเทมสี่ไอเทม โอเค
ในการใช้งานเพียงอย่างเดียว
แล้วก็
ซึ่งเป็นเรื่องของการ
ดูใน
ปิดนะครับ
อันนี้ที่มีอะไรเข้ามาบ้าง
การคุ้มครองลักษณะภายใน
เยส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 
ไม่ได้ออกแบบเพื่อความสวยงาม
บาร์ซ่าฉลองแชมป์
ไม่มีลักษณะพิเศษของการประดับพหุ
มีใครบ้างนะเนี่ย มีห้าตัวนะครับ
จึงไม่
มีห้าตัวให้เราเปิด
ไม่ไม่ให้จด
ก็คือมี
สิทธิบัตรได้
เกรดี้ เป็น Creative Playmaker นะ
เรามาดูตัวอย่างอื่นเช่นเรื่องการออกแบบรองเท้านะครับ
แล้วก็ อันซูฟาติ เป็น
การออกแบบรองเท้าสำหรับฟุตซอลเบสบอล
Prolific Winger แล้วก็ ราฟินยาก็ Prolific Winger เหมือนกัน
วิ่ง ออกแบบ แตกต่างกันนะครับ
ส่วนตัวนี้ คริสเตนเซนนะกองหลัง
ออกแบบเพราะอะไรฮะออกแบบเพื่อให้มีลักษณะทางเทคนิคความคล่องแคล่วงานรองเท้าเนี่ยแตกต่างกัน
บิวอัพ แล้วก็ เซอร์จิโอโรเบโตนะ Offensive Fullback โอ้เล่นกลางก็ได้
มีที่ชนิดใช้สอย
เล่นปีกก็ได้
ฉะนั้น การออกแบบรองเท้าลักษณะต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของการประดิษฐ์
ตัวฉลองแชมป์นะครับแล้วก็มีอะไรเข้ามาอีกไหม
ไม่ใช่ออกแบบผลิตภัณฑ์
มี
ก็ไม่ได้เน้นเรื่องความสวยงาม
อ๋อมีแพ็คแมนยูเข้ามาครับ นี่มี ฟานเนสตรอย แล้วก็ปีเตอร์สไมเคิล
แต่ก็มี
แล้วก็
ตัวอย่างกันที่อาจารย์ก็เคยยกไว้เรื่องยางรถยนต์ก็บอกว่า
ไอเอลวิน แล้วก็แพ็คของเจลีกนะ
อาจได้ทั้งสองอย่าง นะครับ ยางรถยนต์ใช้ทั้งประโยชน์ใช้สวยและสวยงาม
เจลีก แล้วก็โอ้ อู้
เช่นยางรถยนต์ภายนอกมีลวดลายที่สวยงามเกิดศิลปะการออกแบบได้
ในแพ็ค นักเตะประจำสัปดาห์นี้นะครับก็มี
โครงสร้างยางรถยนต์
ดาวิดเดเกอา
ลวดลายแบบยาง
โรเบโต ฟอร์มิโน ชิรู
ทำให้ปรับถนนหรือรีดน้ำออกได้
อัลเวเรส
ทำให้ประหยัดน้ำมัน
แล้วก็ใครเนี่ย
ส่วนนี้เป็นการใช้ประโยชน์
มาวิลโม <laughs> อ่านชื่อยากจัง แล้วก็มีนักเตะนาโปลีในกองกลาง
ก็
แล้วก็
เป็นส่วนที่
นี่ มี โอ้ เยอะเลย
จบได้ทั้งสองอย่างนะครับ
ตัวค่อนข้างดีครับ แต่ไม่ชอบตัวสีดาวนะ
หัวข้อผมอาจจะ
แล้วก็มีอันเตโรมาลิกกองหลังนะครับ
ข้ามไปนะเพราะว่าเวลาเราเหลือน้อย
โอเค
ก็มีฎีกาในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทับซ้อนของการออกแบบผลิตภัณฑ์และศิลปะประยุกต์นะครับ
มีอะไรเข้ามาอีกไหม ทั้งหมดนี้ไม่มีแล้ว แล้วก็
ฎีกาห้าศูนย์เจ็ดสามทับห้าเจ็ด
แมตช์นี้มีอะไรให้เล่นบ้าง
การออกแบบ
แมตช์ อ่ามีเล่นกับเอ
แนบวงกระเบื้องเพื่อกระเบื้อง
ไอนะครับได้
ให้มีรูปร่าง
Worldwide นะ
ลักษณะแปลกไปแตกต่าง
ของอังกฤษ ของลีกอังกฤษนะ เล่นฟรี
เป็นการออกแบบกระเบื้องให้มีรูปร่างมีลักษณะพิเศษ
แล้วก็มีตัวนี้ เข้ามา โอเค
ใช่ลักษณะของการออกแบบผลิตภัณฑ์
มีสองอย่าง ส่วนไอ้แพ็ค
ไม่ใช่
แพ็ค แพ็คฉลองแชมป์ของบาร์เซโลนานะ มันจะมีในแมตช์นี้
ไม่ใช่งาน
นะครับ ให้เล่นฟรี นี่ไง
ศิลปกรรมประติมากรรม
เล่นฟรี
ศาลฎีกาตัดสินว่า
เล่นกับ เอไอ สองแมตช์
โจทก์ไม่ได้ขอรับสิทธิบัตรการออกแบบไว้
เอ้ย หนึ่งแมตช์ โอ้
งานผลิตกระเบื้อง
ได้อันเดียว
จึง ไม่คุ้มครอง
แสดงว่าเปิดได้สองตัวเองใช่ไหม
คือออกแบบ ลิขสิทธิ์ก็ไม่ให้
เชียงดี เอฟ ซี บาร์เซโลนา
ไม่ได้จดก็ไม่
ก็ตายแล้ว
แบบ เพราะกฎหมายก็บอกไว้ว่า
ฉลองแชฉลองฉลอง
ต้องจด การออกแบบแล้ว
ฉลองแชมป์ได้สองตัวนะครับ ของบาร์เซโลนา
เพราะเมื่อตีความแล้วเนี่ยก็ทำให้เรื่อง
ผมนึกว่าสามตัว
ศิลปะการออกแบบเป็นหมัน
ในห้าตัวนี้เปิดได้สองครั้งนะครับ ก็
ถ้าใครๆก็ไปอ้างกฎหมาย
ถ้าเป็นไปได้นะ อยากได้เปดี้
ศิลปะยุค อย่างเช่นมาตราหกสาม
แล้วก็เนี่ย อันซูแล้วก็
ทับสองห้าสามเจ็ดเรื่อง
เนี่ย ราฟินญานะครับ
แดนเซอร์ที่ออกไปว่า
กล้องหลังไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่
การโลก
เพราะว่าก็
ครับตรงนี้ก็
นั่นแหละ
น่าจะไม่ไม่น่าจะใช้ได้นะครับ
นะ มันเอาไปเล่นอะไรไม่ค่อยได้ ก็เล่นตัว
สำหรับตัวอย่างบทกล่าวของ
การ์ดธรรมดาไปนะครับ ก็มีแค่นี้ฮะที่อัปเดตเข้ามา
เรื่องของกรรมวิธีนะครับ
โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ
ตัวอย่างให้ ศึกษาดูในข้อสอบใน
คลิปนี้จบเพียงนี้ บ๊ายบายครับผม
ถ้าเป็นข้อสอบในเรื่องผลิตภัณฑ์การ